ที่ทางไวตามิ้ลค์นะครับเปิดแคมเปญที่เรียกกันว่า BESTSTART นะครับปลุกกระแสคนไทยสายที่ต้องการดูแลรักสุขภาพกับไวตามิ้ลค์ไลท์น้ำตาลร้อยน้อยลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติดตามจากรายงานพิเศษนี้และผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ไวตามิ้ลค์หนึ่งในผู้นำตลาดนมถั่วเหลืองพร้อมดื่มในขวดแก้ว เปิดตัวแคมเปญ BESTSTART โดยมีมาริโอ เมาเรอร์ brand ambassador คนล่าสุดเข้าร่วมงาน พร้อมเปิดตัวหนังโฆษณาชุดใหม่ และร่วมเล่นกิจกรรมกับแฟนคลับ ภายในงาน มีการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดไวตามิ้ลค์ไลท์น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้รสชาติเข้มข้น อร่อยเหมือนสูตร original ตอบโจทย์สาย healthy พบกับไวตามิ้ลค์สูตร original และไวตามิ้ลค์ไลท์ได้ทั้งแบบขวดแก้วขนาด สามร้อย มิลลิลิตร และแบบ ยู เอช ที ขนาด สองร้อย มิลลิลิตร ได้ตามร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้ววันนี้ค่ะ
วันนี้เป็นกิจกรรมนะครับการเปิดแคมเปญใหม่ของไวตามิ้ลค์ BESTSTART เริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นด้วยไวตามิ้ลค์นะครับเราคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับที่ไวตามิ้ลค์อยากจะมาปลุกกระแสคนไทยนะครับให้เริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากให้ไวตามิ้ลค์นะครับได้มีโอกาสได้ช่วยรองท้องคลายหิวนะครับก่อนที่เราจะเริ่มวันใหม่ที่ดี ผมเชื่อว่าถ้ากายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ครับ